ในกลุ่มแฟนบอลนะครับก็เริ่มมีเสียง การวิพากษ์การวิจารณ์นะครับว่า ถ้าเกิด เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา ถ้าเราไม่ไปดึง AlexanderIsak หรือว่า Isak มาเนี่ย มูลค่าที่จ่ายไป120ล้านปอนด์ วันนี้ ทีมก็ลงตัวไปแล้วนะครับก็คือมีเอกิดิเก้ที่เป็นกองหน้าตัวเป้าที่เข้าฝัก นะฟอร์มร้อนแรงในขณะนี้แล้วก็120ล้านที่ไปเอา Isak มาเนี่ย ควรจะไปเอา กลางรับใหม่สักตัวไหม ควรจะไปเอาปีก ซ้ายหรือขวามาอีกสักตัวไหมอะไรอย่างนี้เอามาแทนหลุยส์ดิอาร์ตที่มันแบบใช้งานได้เลย <coughs> นี่ก็เป็น มุมมองซึ่งในมุมมองผมนะผมมองมุมจากมุมมองเนี้ยผมว่าเขาก็ไม่ผิดนะมันก็คิดได้เหมือนกันนะครับทีนี้ ข้อพิพาทที่หนักกว่าก็คือเนี่ยสองคนเนี้ย Wirtz Isak เนี่ย100 ล้านทั้งคู่ ทำไมวันนี้มันยังไม่ปัง โอเคนะครับเราเอาคนแรกเลยครับ Wirtz หรือว่ามิสเตอร์00เท่าไหร่แล้วเนี่ย01 016 017อะไรก็ไม่รู้นะครับก็คือยังไม่ยิงประตูแล้วก็ยังไม่แอสซิสต์ สำหรับ florianWirtz อันนี้ก็ ไม่ผิดนะ <laughs> ถ้าคุณจะมองว่า มันยัง ไม่ปังไม่ได้สำหรับคุณอ่ะ ไม่ว่ากัน นะครับแน่นอนว่าผมพูดไปแล้ว นักเตะมูลค่า100ล้านเนี่ย ถ้า3นัดแรก ถ้าไม่มียิงไม่มีแอสซิสต์ไม่มีส่วนร่วม แอสซิสต์ไม่มีส่วนร่วมประตูไม่มีส่วนร่วมในการยิง แน่นอนมันต้องถูกกระแสวิพากษ์มันต้องมานะครับนี่ปาเข้าไป10กว่านัดแล้ว มันก็ไม่แปลกแต่ถ้าเราเอาเรื่องสถิติไอ้พวกนี้ออกไปเนี่ย <coughs> เราดูกันผลงานในสนามเพียวๆเนี่ย เป็นไงครับ สำหรับผมนะการมี Wirtz ในสนามสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ เป็นเรื่องโชคดี เพราะเราไม่ได้มี มิดฟิลด์ตัวรุกแบบนี้มานานแล้ว นะครับแล้วก็การสร้างสรรค์เกมความหวือหวา อะไรที่แบบที่เขาพยายามจะ ผสมผสานให้มันเข้ากับทีมให้ในขณะเนี้ยผมว่า มันดีแล้วการที่มี Wirtz อยู่เขาจะปังหรือไม่ปังคืออย่าลืมนะครับเราเซ็นเข้ามา5ปี Wirtz อะ5ปี เพราะฉะนั้น นี่มันแค่กี่วันที่ผ่านมาไง ครบ100วันยัง หรืออาจจะเกินมาสักหน่อยบวกลบ นะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะครับคนต่อมาครับ Isak AlexanderIsak เราเซ็นมา6ปีนะครับ Isak 6ปี 6 ปี นี่ผ่านมาเท่าไหร่เอง ผมว่า สำหรับ Isak ผมว่ามันยังมีเวลาอยู่แล้วก็ที่สำคัญเวลาเขาอยู่ในสนามเวลาเขาเล่นบอล มันก็ไม่ได้ดูแย่อะไร สำหรับ Isak เห็นไหมเวลาเขาสัมผัสบอลเวลาเขาพยายามจะทำประตูหรือเขาพยายามจะหาช่องหรือเขาพยายามจะเล่นบอลกับเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ มันไม่ได้ดูแย่ แน่นอนคำถามกลับมาอีกแล้ว เรา จะได้เห็นอะไรดีๆเมื่อไหร่จาก2คนนี้จาก200กว่าล้านนี้200กว่าล้านปอนด์เนี่ย เมื่อไหร่เราถึงจะได้เห็นแบบคุณภาพนั้นเมื่อไหร่เราจะได้เห็น Wirtz assist ให้ Isak หรือว่า Isak assist ให้ Wirtz อารมณ์ประมาณว่าเจอหลาดกับตอเลส ถ้ายุคนั้นนะ เฟร์นันโดตอเลสกับเจอหลาดอย่างเงี้ยเจอหลาดกับโซเลสอย่างเงี้ยเมื่อไหร่สองคนนี้จะกลายเป็นแบบนั้น ผมก็บอกไม่ได้ <laughs> ไม่มีใครบอกได้ครับแต่ผมเชื่อว่าเวลามันจะบอกพวกเรา เวลาครับ ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วก็ สถานการณ์ด้วยเราก็ไม่รู้ว่า <laughs> โค้ช สำคัญนะครับ การวางหมาก การวางแผนการวางเขาเรียกว่า character ของแต่ละคนในสนามแผนการในวันนี้จะยังอะไรโค้ชก็สำคัญครับ เพราะฉะนั้นมันอยู่หลายๆมันต้องมองหลายๆปัจจัย แต่โอเคนะครับเด็กหง ผมเชื่อว่าเราทุกคนที่เป็นเด็กหงนะ You will never walk alone เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนใจเย็นพอที่จะรอได้ เรารอดาร์วินนูนเยสมา3ฤดูกาลเรายังรอได้เลยใช่ไหมสุดท้ายไม่ปัง เราว่ากันไหมเราไม่ว่าเราให้กำลังใจด้วยวันที่ดาร์วินย้ายไปอัลฮิลาล เราก็ให้กำลังใจน้องมัน ใช่ไหมบวกกับ เรายังชอบอ่ะเรายังรักดาร์วินเหมือนเดิมเรายังรู้สึกว่า ครั้งหนึ่งเราไอ้เพราะความเอาใจช่วยเราเนี่ยมัน เห็นไหมเด็กหงเรารอได้ครับ ถ้าเป็นบางทีมเขาไม่รอเรื่องของเขามันไม่ใช่เราไม่ใช่เรานะครับเด็กหงเรารอได้เพราะฉะนั้น จงเชื่อมั่น นะครับมันจะปังหรือจะพัง เราก็ต้องพับปังและพังไปด้วยกัน เด็กหง You will never walk alone เราจะไม่พังอย่างเดียวดายนะครับถ้าจะปังเราก็จะไม่ปังอย่างเดียวดายเหมือนกันเราก็จะปังไปด้วยกัน แค่นั้นเอง